สบายดีและสวัสดีครับตอนนี้ก็ถนนหนทางของเพิ่นงามหลายครับผมอันนี้เป็นตึกนะครับเนาะ นี่ครับเป็น สถาน ครับผม รถไฟสายสีทองไร้คนขับนะครับ ตึกสวยงามมากๆครับผมนี่นะครับผม สถานีรถไฟสายสีทองไร้คนขับเนาะกำลังสร้างสุด ส่ำนี้นะครับเนาะก็อีพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับสวยงามมากๆครับผม ทางขึ้นบันไดสกายวอล์กนะครับท่านผู้ชมนะขึ้นไปหาสถานีนะ สถานีรถไฟ ไร้คนขับเนาะสายสีทองนะครับนะเบิ่งอันเด้อพี่น้องนี่นะครับผม นี่นะครับ คลองสานนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ถนนสวยมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหแจ๋วเลยนะครับผมนะ ถนนสวยมากๆท่านผู้ชม เบิ่งเลยนะครับผมนะ อันนี้ทางขึ้นเนาะทางขึ้นลิฟต์เด้อพี่น้องนี่ นี่เป็นทางขึ้นลิฟต์นะครับเนาะ นี่ว่านี่พี่น้องเบิ่งเอานี่ทางโอ้สุดยอดเลยนะ ขึ้นลิฟต์ก็มาทางพีนะครับนะ นี่พี่น้องนี่ สถานีรถไฟสายสีทองนะครับผมนะไร้คนขับ รถไฟฟ้าไร้คนขับพี่น้องทำได้จังไดนะครับเนาะสวยงามมากๆเลยนะ พี่น้องเอ้ย นี่นะครับผมนี่ก็ ขึ้นลิฟต์นะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะให้ บรรยากาศว้าวสวยมากๆเลยนะ นี่เป็นไอตึกไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชม สวยอลังการเลยนะครับนะ นี่นะครับผม ถนนหนทางก็สะอาดมากนะครับ รถเมล์นะครับผมวิ่งสุดสายนะ โอ้โหนี่ติดไฟแดงนะครับนะ โครงสร้างงามนะครับเนาะ งามเลยครับผม โอ้ นี่รถนะครับผมว้าว สวยมากๆเลยครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมเป็นตึกนะ ไปชมวิวยามคืนคือจะงามหลายนะครับนะ สามล้อครับผม มาเบิ่งเอาพี่น้องบรรยากาศนี่ก็ เส้นทางรถไฟ สายสีทองนะครับไร้คนขับนะครับผมนะ นี่โครงสร้างงามเลยนะพี่น้องมีแต่เหล็กนะครับนะ ไปรับชมกันเลยครับฝั่งนู้นก็มาจากอ้อมน้อยนะครับเนาะ
นะครับผมประเทศที่เจริญ
นี่นะครับผม นี่
นี่แหละนิยมประเทศที่เจริญประเทศที่
89 นะครับผม
พัฒนา
สวยมากๆครับผมโครงสร้างนะ นี่ก็มาหลายคนเดินนะครับผม อันนี้เป็นโรงพยาบาลตากสินนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะโรงพยาบาลตากสินเด้อพี่น้อง ติดตอนเข้าห้างไอคอนสยามนะท่านผู้ชมนะ ครับท่านผู้ชม เป็นดอกบัวนะครับนะเป็นตึก
สวยงามมากๆเลยครับผมตึก
โอ้โห
รูปทรงเหมือนกันเลยนะครับ
เห็น ไกลๆมากก็สวยนะครับนะสูงมากๆเลยนะ
แต่รูปทรงเดียวกันเลยครับ สวยมากเลยครับ
นี่นะครับผม
คอนสยามนะครับ
นี่นะครับผม มีดอกมี อ๋อห้ามเข้านะครับผม
เลยครับ
นี่นะครับผม ลืมไปไม่ได้ดู
โอ้ยคอนสยาม กล้องอย่างนี้ จัดการ
นี่นะครับดอกมะลินะครับนะ
ตรงนี้เป็นรูปอะไรนี่
ดอกมะลินะครับนี่
รูปใบไม้ใช่ไหม
หอมนะครับผม อันนี้เหรอ
ตกแต่งสวยงามนะนี่
นั่นคือดอกใบไม้นะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ปีเตอร์กับพวกหูกันนะครับเนาะ
ไกลจวยเนอะ
สวยมากๆนะครับผมนะโอ้นี่นะครับผม ก็ตอนนี้กำลังจะเดินข้ามถนนเขาไปไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชมนะก็มีสาวนะ
สวยงามนะพี่น้อง
สาวต่างสารมาเยอะมากนะครับนะ
บ่าวผู้ไทยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ
ก็เยอะมากๆนะครับนะตอนนี้ก็อยู่ในไอคอนสยามนะครับผม
ไทยบ่าวผู้ไทยเด้อ
อันนี้ก็เป็นสถานีกรุง
บ่าว
เจริญกรุงนะครับนะสถานีรถไฟไร้คนขับ สายสีทองนะครับท่านผู้ชม
สบาย ครับ
นี่นะครับก็เห็นนักท่องเที่ยวเนาะก็เดินนะครับผม ก็ไปเขา ไอคอน สยามนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับผมมุมนี้ก็มาเบิ่งเลยครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าสัญลักษณ์อะไรยังเนาะพีเตอร์กับโอ้โหกันนะครับเนาะสวยมากๆนะ ไม่ได้สีทองนะครับผม นี่ตึกนะครับผม นะครับให้ดูรอบๆนะครับ นี่นะครับผมนะ นี่นะครับผม พระเจ้าคเนศนะครับนะ ของนะครับผมกำลังเดินข้ามถนนเด้อพี่น้องครับก็รถเยอะนะ ตอนนี้กำลังจะข้ามถนนนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ ข้ามถนนนะครับเนาะ ว้าวพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็เป็น น้ำอะไรนะเขาเรียก น้ำพุเหรอ อันนี้เป็นน้ำพุนะครับเนาะอันนี้กำลังจะเดินขึ้นไป ไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเป็นตรงสื่อนะ โอ้โห นี่นะครับผม เสียงจะดังเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่นะครับผมนะมีน้ำนะผมน้ำพุนะ ก็ไหลลงนี่นะครับโอ้โห นี่ ก็รอข้ามถนนเด้อท่านผู้ชมก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้ดีมากๆนะครับท่านนะ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับ อันนี้สัญลักษณ์เขาเอาตะข่ายเนาะทำสัญลักษณ์ ของห้างไอคอนสยามนะครับผมไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ก็มีต้นไม้นะครับรอบๆนะ ฮะ นี่นะครับผม นี่นะครับผมนะถนนนะ ถนนเมืองไทยนะครับสวยมากๆนะครับนี่ ไปแล้วนะครับผม สวยมากๆนะต้นไม้นะครับผมนะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ย ปีเตอร์ก็เห็นนะกลางคืนก็จะมีหลอดไฟนะครับนะ ไอเส้นทาง เดินขึ้นไอคอนสยามนะสวยมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ ว้าวเลยนะครับผมสะอาดมากเลยนะโอ้โหพี่น้องเอ๋ย นี่ปีเตอร์ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นเด้อพี่น้องเอ๋ยก็จับกล้องแล้วเนาะ นี่พี่น้องมีต้นไม้นะครับผม เขาอนุรักษ์ต้นไม้นะครับนะ อยู่ที่นี่เขาอนุรักษ์ต้นไม้นะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวสาวฝรั่งต่างชาติเนาะก็มาเดินเล่นนะ ก็มาเที่ยวไอคอนสยามครับผม ถนนหนทางพี่น้องนี่นะ สวยมากๆนะครับผม ว้าว มากับน้องบาวผู้ไทยเด้อครับผม นี่นะครับนะ ว้าว นี่ว้าวพี่น้องเอ้ยนี่นะครับนะ ถนนหนทางนะพี่น้องนี่ทางเข้าไอคอนสยามนะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็มาเจอกันแล้วครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ไอปีเตอร์เด้อครับผม
นี่นะครับ วันนี้ก็มาพบมาพอกันนะครับนะวันนี้ก็ โยไอคอนสยามคือเก่านะครับผม
แม่นครับ
ครับว่านี่ปีเตอร์ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ อย่าลืมกด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวปีเตอร์เด้อครับผม
วันนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กับบ่าวผู้ไทยด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ส่องบ่าวผู้ไทย Channel นะครับผมฝากด้วยนะครับ FC บ่าวปีเตอร์นะครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณสบายดีสวัสดีครับ
บายครับ สวัสดีครับผม
ครับผม